ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะ ชาวสวนผลไม้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและก็ตราดก็ต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมค่ะ ก็เป็นภัยธรรมชาติที่เรานั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ วันนี้เรามีวิธีการดูแลสวนผลไม้หลังจากที่โดนน้ำท่วมขังอยู่นะคะ ภายหลังจากน้ำลดนะคะ สิ่งที่ต้องระวังให้มากในสวนที่เป็นที่ลุ่มแล้วก็ที่ดอนก็ตามเนี่ย ก็ห้ามนะคะ เดินย่ำบนผิวดินโดยเด็ดขาด เพราะว่าดินเนี่ยยังมีความเปียกชุ่มอยู่นะคะ จะส่งผลให้ดินนั้นอัดแน่นระบบรากต้นไม้ที่ได้รับความกระทบกระเทือนอยู่แล้วก็จะได้รับอันตรายมากขึ้นค่ะ โดยนะคะก็จะทำให้ต้นนั้นตายได้ง่าย ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สอง วัน จนหน้าดินแห้งก่อน จากนั้นค่ะ ให้ปุ๋ยทางใบผสมกับสารเคมีต่างๆ ฉีดพ่นให้กับต้นไม้ ให้กับต้นทุเรียนของเราตามสัดส่วนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ โดยปุ๋ยทางใบ เอ็น พี เค ประมาณ สามต่อหนึ่งต่อสอง ค่ะ เช่น สูตร สิบห้า ห้าสิบ หรือจะเป็น สี่ต่อหนึ่งต่อสาม ก็ได้นะคะ เช่นสูตร ยี่สิบ ห้าสิบห้า ค่ะ หรือว่ามีสูตรใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ ในปริมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมค่ะ ธาตุอาหารนะคะ ธาตุอาหารย่อยเนี่ย ห้า กรัม น้ำตาลทรายขาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้ำตาล สองร้อย กรัมนั่นเองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงสารป้องกันกำจัดเชื้อรา เช่น คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ หรือว่าแมนโคเซปนะคะ โดยการฉีดพ่นให้กับต้นไม้เนี่ย ให้กับต้นทุเรียนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ห่างกันประมาณ สาม วันครั้งค่ะ เพื่อที่จะฟื้นคืนสภาพโดยเร็ว เมื่อต้นไม้นะคะ มีการผลิยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ จนสามารถเจริญเติบโตกระทั่งเป็นใบแก่สมบูรณ์แล้วจึงจะเป็นสัญญาณบอกเราค่ะว่าต้นไม้นั้นอยู่รอดด้วยตนเองแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะก็ต้องมีความจำเป็นจะต้องรักษาใบอ่อนชุดนี้ให้สมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยจากการเข้าทำลายของศัตรูพืชต่างๆในระยะใบอ่อนนี้ด้วยนะคะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยต้นก็อาจจะตายได้โดยง่ายค่ะ หากว่าต้นมีการออกดอกแล้วก็ติดผลตามมาในระยะนี้นะคะ ก็ให้ กำจัดออกให้หมดเพื่อรักษาต้นแม่ไว้ค่ะ เนื่องจากว่าต้นไม้ผลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องฟื้นคืนสภาพจากสภาวะน้ำท่วมขังให้มีความสมบูรณ์ดังเดิมเสียก่อนนะคะ ข้อเตือนค่ะ ต้นไม้ที่อยู่ในสภาพน้ำท่วมขัง ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวก็ย่อมมี ผลที่เสียหายทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นชนิดเดียวกันหรือว่าพันธุ์เดียวกันก็ตามค่ะ ความสามารถที่จะทนต่อน้ำท่วมขังก็ย่อมแตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างค่ะ ธรรมชาติหรือว่าชนิดของผลไม้นั่นเองนะคะ ผลไม้แต่ละชนิดแต่ละพันธุ์ก็มีความทนทานต่อสภาวะน้ำท่วมขังไม่เท่ากันค่ะ บางชนิดอาจอ่อนแออย่างมากเช่น ขนุน จำปาดะ มะละกอ กล้วยทุเรียน ในขณะที่บางชนิดก็ทนทานนะคะ อย่างเช่นมะขาม ส้มโอ มะกอกน้ำ มะพร้าว เป็นต้นค่ะความสมบูรณ์หรือความแข็งแรงของต้นนะคะ ต้นไม้ที่มีความ มีการดูแลรักษาให้มีความสมบูรณ์ดี มีอาหารสะสมอยู่ในต้นจำนวนมากในระยะก่อนถูกน้ำท่วมขัง ก็จะสามารถทนทานได้มากกว่าต้นไม้ที่ ไม้ผลที่มีการผลิดอกออกผลมากนะคะ ภายหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีการสะสมอาหารในปริมาณที่ต่ำนะคะ หากถูกน้ำท่วมขังเนี่ยก็จะตายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ต้องดูที่ระยะการเจริญเติบโตด้วยในช่วงที่มีการผลิใบอ่อนโดยเฉพาะในระยะใบพวงก็คือเป็นช่วงที่แผ่นใบเนี่ยขยายเต็มที่แล้ว แต่ ใบเนี่ยยังมีลักษณะอ่อนนุ่ม ต้นนั้นมีความอ่อนแอมากที่สุดค่ะ เนื่องจากต้นเนี่ยนำเอาอาหารไปสะสมนะคะ จากรากเนี่ยไปไว้ที่ใบ ดังนั้นเนี่ยใบก็มีส่วนที่จะ มีการใช้อาหารมากที่สุดนะคะ ในขณะที่ถูกน้ำท่วมขัง ดังนั้นเนี่ยการตัดแต่งกิ่งให้มีจำนวนใบลดน้อยลงในช่วงก่อนน้ำท่วมขังก็ย่อมที่จะสามารถช่วยยืดอายุของต้นไม้ไปได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของอายุของต้นไม้นะคะ ต้นที่มีอายุน้อยหรือว่าพุ่มขนาดเล็กก็ทนทานได้น้อยกว่านะคะ และสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมที่ถูกน้ำท่วมขังค่ะ อุณหภูมิ ความเร็วของลม รวมทั้งของสภาพน้ำท่วมขังด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีอุณหภูมิสูง ลมพัดจัดน้ำนิ่งค่ะ ก็จะทำให้ความอยู่รอดของต้นไม้นั้นสั้นลงด้วย ต้นที่ถูกลมพัดโยกคลอนก็มีโอกาสที่จะตายสูงด้วยค่ะ นี่ก็คือวิธีการดูแลทุเรียนหลังน้ำลดนะคะ ก็ยังไงก็ลองนำไปปฏิบัติดูกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากสมาคมทุเรียนไทยค่ะ